สวัสดีครับนี่ก็มาอยู่รายการซิง GAMER นะครับ เอ้ยไม่ใช่ ลืมแยะ เกะ <laughs> รายการโซซีโร่เกมเมอร์นะครับ
ฮีโร่
วันนี้เราก็มาอยู่กับนายสปาย GAMER นะครับขอเสียงนะครับ
ครับผมครับผมนายสปาย GAMER นะครับผม
เราก็จะมาเล่นเกม dungeon นะครับ เราอันนี้เราเน้นนะครับ เราจะเล่นเฉพาะด่านที่เป็นบอสนะครับ
ดัน ดันโบสเท่านั้นนะดันโบสครับ
ดันโบสดันเรือ
ดันดัน
<laughs> ดันเรือ
พูดไม่ออกเลยทีเดียวนะครับ เกมนี้นะครับไม่มีตังค์อยู่ไม่ได้ครับ
ไม่มีตังค์คุณก็ซื้ออะไรไม่ได้ครับ จบ
ไม่ตังค์เออถูกแล้วนะครับ
จบเบอร์ครับ จบคลิปครับ เอาไม่ใช่ครับ ถ้าจบคลิปนี้โอ้โห ประมาณสิบกว่าวิ
ถ้าเรามาแค่นี้ไม่ต้องถ่ายดีกว่านะครับ
ครับ งั้นเรา
ก็ช่วงนี้ช่วงนี้ก็ขออภัยนะที่ไม่ได้ลงคลิปกันบ่อยนะครับ
ผมแลกครับแป๊บนึงครับ โอเคครับหายแล้วครับ
ก็ก็ติดเรียนติดเล่นเกมนิดหน่อยครับ ไม่รู้จะถ่ายอะไรด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ถ่ายมาแล้ว
ถ่ายไปก็แหลกโคตร คลิปหน้าถ่ายซุปเปอร์กัน
โอ้โห
<laughs>
มันต้องซุปเปอร์ด้วยซุปเปอร์อะ
มันดิ
ซุปเปอร์กระตา
ซุปเปอร์สกา
วาไรตี้
เรดิโอ
แฮแรมแรม
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เฮ้ยตังผมใกล้ครบแสนใกล้ครบหมื่นแล้วครับ
นะครับ คุณตังยังไม่ถึงหมื่นอ๋อ
อัพเร็วครับผม
ตังคุณยังไม่ถึงหมื่นอีกเหรอ
เพิ่งเก้าพันครับ
ไม่ไหวแล้วบุ เอ้า ไปจำสูตรเก่าอีกแล้ว บุไปเจอโดนลุมยำไข่ดาว ไม่ไหวแล้ว ใช้สูตรดีกว่า
สุดวิ่งเนี่ย
ไม่ อย่า อย่าแลก เออกว่าจะหาย ตุ่ม ตุ่ม ตุ่ม
เหลือตัวเดียวพี่ก็ยังใช้เนาะ
เหรอครับ
บุ้ม
อ๋อ
บุ้มบุ้ม เก็บตังค์ด้วยครับ
เราจะ ย้ำนะครับ ว่าเราจะเล่นเฉพาะด่านบอสนะครับ ย้ำครับ ย้ำ
ย้ำนะครับย้ำ
เลยย้ำ
ไม่ย้ำก็ไม่ย้ำครับ
ไม่ย้ำก็ยำครับ ยำไก่เลยครับเลยยำไก่
ยำไก่ใส่กะเพราสองสองใบครับ
สองใบสองจานไม่ได้ครับ
สองใบครับใส่แค่สองใบก็พอ
โอเคครับเราจะเจอบอสแล้วนะครับ
สวงหนึ่ง
ตืด
ตืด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 
บางระจันคืนนี้วันเดือน
อุ๊ย
เอาละครับ
เข้ามัน
ด่านนี้คงแป๊บเดียวนะครับ เพราะบอสมันตายง่ายมาก เดี๋ยวก็โดนครับ คอยดูนะครับ ปึ๊บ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 ตาย ไอ้นี่ก็ขัดขวางการเจริญรุ่งเรือง ไปครับเก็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 บ เราต้องอยู่รอดถึงวันสุดท้ายนะครับ
พี่ก้องผมมีอะไรจะบอกพี่
มีอะไรครับ มีอะไร
ถ้าชาร์จผมเปลี่ยนใหม่ด้วยเลย
เหรอครับ
อืมถ้าชาร์จมันแบบ Breaking some Bible
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ
พระอีพีเลขนะครับผม
อีแพอีอีแพ
ไอ้แพ้
อีแพ
เยจูโคลามาสเลอปี้สองถัง
ก็นะครับก็จบไปแล้วนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ นายก้อง ซีโร่ GAMER
และผม และผมไอ้ปื้มสเลตทุยสเลตโ
และ นายปื้ม สปาย GAMER นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ This is a book.
บูแกก